วิธีการนะครับเปิดโหมดประหยัดพลังงานบนนาฬิกา HUAWEI Watch 3 แล้วก็ Watch 3 Pro นะครับ โดย HUAWEI Watch 3 และ Watch 3 Pro จะมีในส่วนของตัวโหมดประหยัดพลังงานพิเศษ เพื่อให้แบตเตอรี่อยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่าง Watch 3 นะครับ ถ้าโหมดใช้งานทั่วไป จะใช้งานได้ประมาณ 3 วันนะครับ แต่ว่าถ้าเปิดโหมดประหยัดพลังงานขั้นสูง หรือว่าโหมดประหยัดพลังงานเป็นพิเศษเนี่ยจะได้สูงสุดถึง 14 วันเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนตัว Watch 3 Pro ถ้าเป็นโหมดทั่วไปจะใช้งานได้ 5 วัน แต่ว่าถ้าเป็นโหมดประหยัดพลังงานขั้นสูงจะได้สูงสุดถึง 21 วันด้วยกันนะครับ และคราวนี้เราจะเปิดการใช้งานโหมดประหยัดพลังงานต้องเปิดตรงไหนนะครับ ให้เรากดที่เม็ดมะยม 1 ครั้งนะครับ หลังจากนั้นพอจอติดขึ้นมาให้กดอีก 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ไปที่ในส่วนของตัวการตั้งค่า แล้วก็เลื่อนมานะครับเรื่อยๆ ไปที่คำสั่งในส่วนของตัวแบตเตอรี่ครับแตะเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะบอกว่าตอนนี้ครับแบตเตอรี่อยู่ที่ 48% หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ตามของเพื่อนสมาชิกนะครับ แล้วก็จะบอกว่าเหลืออยู่ใช่ไหม2วัน 9 ชั่วโมง แต่ถ้าอยากเปิดให้นานขึ้นให้เราปัดขึ้นไปนะครับ มันจะมีในส่วนตัว อายุ การใช้งานแบตเตอรี่นานเป็นพิเศษก็คือโหมดประหยัดพลังงาน ถ้าเราเปิดโหมดนี้จะได้ถึง 10 วันกับอีก 2 ชั่วโมงเลยนะครับเราติ๊กเปิดเลยนะครับ นี่ฮะเขาก็จะบอกว่าถ้าเปิดในส่วนตัวฟังก์ชันหรือว่าฟีเจอร์ตัวนี้นะครับ อะไรที่จะถูกตัดไปบ้าง เช่นในส่วนตัว Wi-Fi จะถูกปิดไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว eSIM นะครับ ก็จะถูกปิดไปด้วยเช่นกัน พอเราติ๊กถูกนะครับ เขาก็ทำการเปิดโหมดประหยัดพลังงาน ก็ทำการ restart ในนาฬิกานะครับ แล้วก็เข้าสู่หน้านี้ พอเราเปิดโหมดประหยัดพลังงานแล้วนะครับ อะไรที่ใช้งานได้และไม่ได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ หน้าปัดนาฬิกา เราจะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นหน้าปัดอื่นได้นะครับ จะมีให้เราเลือกแค่หน้าปัดเดียวนะครับ เป็นแบบในรูปนี้เลยนะฮะ ต่อมานะครับ ในส่วนของตัวฟังก์ชันการใช้งานนะครับ พอเรากดเข้าไปที่เมนูปุ๊บนะครับ ก็จะเหลือแค่นี้นะฮะ ก็จะมีการออกกำลังกายนะครับ ผมไล่ไปทีละนะครับ บันทึกการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็สถานะออกกำลังกาย อัตราการเต้นของหัวใจยังสามารถใช้งานได้อยู่ SpO2 สามารถวัดได้นะครับ อุณหภูมิผิวหนังสามารถวัดได้ แล้วก็บันทึกกิจกรรมนะครับ ว่ามีอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถที่จะดูได้นะฮะ แล้วก็การนอนหลับก็ยังสามารถที่จะตรวจจับได้และดูได้ความเครียดนะครับ การฝึกการหายใจนะครับ การแจ้งเตือนต่างๆ ก็สามารถทำได้ในโหมดพื้นฐานทั่วไปนะครับ นาฬิกาปลุก ไฟฉายนะครับ และการตั้งค่านะฮะ ก็มีตัวนี้ตั้งค่าปุ๊บ ก็จะมีแค่การแสดงผลและความสว่างสามารถไปปรับได้นะครับเราบางทีมันดับเร็วไปเราปิดอัตโนมัติได้นะฮะ แล้วก็ความสว่างไปจัดการได้ว่าเราจะเอาเท่าไหนนะครับ เขาก็จะลดให้ประมาณครึ่งหนึ่งส่วนมากนะครับ เพื่อเซฟแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ แล้วคราวนี้มีอะไรอีกนะครับที่เราสามารถที่จะใช้งานได้นะฮะ เรามาดูเรื่องโหมดออกกำลังกายกันดีกว่า การออกกำลังกายนะครับ เราจะใช้โหมดอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนตัวการวิ่งกลางแจ้งนะครับ การวิ่งในอาคารหรือว่าวิ่งในร่มนะครับ การเดินกลางแจ้ง การเดินในร่มสามารถใช้ได้ ปั่นจักรยานกลางแจ้งในร่มได้เหมือนกันนะครับ การว่ายน้ำนะครับ ทั้งในสระเปิดนะครับ แล้วก็ในตัวที่ในสระปิดกับตัวที่โล่งนะครับ หรือว่าในส่วนตัว สถานที่ทั่วไปกับในส่วนของตัวสระว่ายน้ำก็ได้นะครับ แล้วก็ปีนเขาได้นะครับ การเดินทางไกลได้นะครับ วิ่งเทรลนะฮะเครื่องเดินวงรีได้ แล้วก็ เครื่องกรรเชียงบกนะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ ส่วนที่ผมหายไปผมจำได้ก็คือไตรกีฬา ไตรกีฬาจะไม่มี แล้วก็ถ้าเราไม่เปิดโหมดประหยัดพลังงานเราจะมีให้กดบวกเพิ่มนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวให้เราเลือกโหมดออกกำลังกายเพิ่มเติมอีก 85 รูปแบบ ตัวนั้นจะถูกตัดไปนะครับ อันนี้ถ้าเราเปิดโหมดประหยัดพลังงานนะครับ ก็จะเหลือฟังก์ชันการใช้งานประมาณเท่านี้นะครับ อันนี้ก็เพื่อที่จะเซฟแบตเตอรี่ให้ใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าใครใช้เท่าที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดโหมดนี้เพื่อที่จะเซฟแบตเตอรี่ได้ แต่ถ้าที่บอกไปใครต้องการใช้ eSIM ก็ต้องปิดโหมดนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเปิดโหมดประหยัดพลังงาน Wi-Fi และ eSIM แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆจะถูกตัดไปนั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ มาสอนวิธีการเปิดการใช้งาน แล้วก็อะไรที่สามารถใช้งานได้บ้างนะครับ ก็ประมาณเพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ